สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายนก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบสอง มิถุนายนครับเลข ห้า ตัวออก ห้าหนึ่งศูนย์ห้าสอง ห้าหนึ่งศูนย์ห้าสอง เลข สาม ตัวบนออก ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าสอง เลข สอง ตัวบนออก ห้าสอง ห้าสอง เลข สอง ตัวล่างออก หกสอง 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 ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายนกันครับ หวยฮานอยเฉพาะกิจเลข สาม ตัวบนออก สองหนึ่งสี่ เลข สอง ตัวล่างออก แปดเจ็ด หวยฮานอยพิเศษเลข สาม ตัวบนออก สี่เก้าหนึ่ง เลข สอง ตัวล่างออก หนึ่งห้า หวยฮานอยธรรมดาเลข สาม ตัวบนออก แปดหนึ่งแปด เลข สอง ตัวล่างออก หกหก ขอทุกท่านโชคดีพรุ่งนี้พบกันใหม่และพรุ่งนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับ